oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คือมันเหมือนทุกวันนี้สำหรับผมอะผมมองว่าโอ๊ต ปราโมทย์มันเป็นนามธรรมอะไม่ชอบตัวเองเวลาแบบมีความรักมีความสุขกับชีวิตของเราตอนนี้แล้วก็
อืม
ถ้ามาต้อง support กันในวันรักกันคนก็มีความสุขกับเราไง
อืม
ถูกป่ะแต่พอเลิกกันก็จะมีคำถามอีก100คำถาม
อืม
เหมือน100ไมค์วันนี้ว่า
อา
พี่เลิกทำไม
นี้มันต้องมีคนมาช่วยดูแลเราไหม
ครับ ครับ หมายถึงว่าสุขภาพหรือว่า
แฟนใช่ไหม
อ๋อโอ้โหอ้อมถาม
อ้อม
อ้อมอ้อมอ้อมไป10 ล้อกับรถ
คำถามทางการ
ใช่ไหมคุณเจ้า
เออ
ก็ คือตอนนี้ก็ยังโสดครับแล้วก็เหมือนที่พูดไปในรายการพี่วูดดี้ว่าไม่ชอบตัวเองเวลาแบบมีความรัก
อืม
รักเอยมากๆเพราะว่า
อืม อืม
แต่มันโชคดีตรงที่ว่าสมมุติว่าเราเสียใจอ่ะเราก็จะแป๊บเดียวเพราะว่า
อืม
พอเสียใจแป๊บเดียวเลขาโทรแล้ว
อา
พี่โอ๊ตคะโอเคแล้วกำลังจะ กูกำลังจะก้มกูกำลังจะแซดเลย
เออ
เอายังไงนะตู่ว่ายังไงไหนงานเหรอโอเคโอเคพี่กำลังจะลงไปแล้วพี่กำลังจะลงไปแล้วคือมันแน่นมากแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยัง
เออๆ
happy ดีกับแบบนี้แต่ว่าก็มีคนเข้ามา
อืม
หาเราแบบเรื่อยๆเลยครับก็ยังมีความสุขกับ คือมีความสุขกับชีวิตของเราตอนนี้แล้วก็ ถ้ามาต้อง support กันหมายถึงว่าต้องเป็นพลังบวกให้กันในการที่เราจะเติบโตไปในวันเพราะว่า คือมันเหมือนทุกวันนี้สำหรับผมอะผมมองว่าโอ๊ต ปราโมทย์มันเป็นนามธรรมอะ
อืม
เหมือนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างหนึ่งที่ผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อทุกคน ฉะนั้นเขาอาจจะต้องเข้าใจไอ้ความนามธรรมนี้ว่าพอเป็นโอ๊ต ปราโมทย์แล้วมันจะต้องมีพนักงานที่ต้องดูแลนะ
อืม
ยังต้องร้องเพลงนะยังต้องทำรายการนะยังต้องตลกกับ ทุก งานที่ออกไปแล้วพอกลับบ้านมาก็เป็นหมาหงอยนะอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
อา
มันเลยยากผมว่ามันเลยยาก
คนที่มาคุยเรื่อยๆมีคนไหนที่รู้สึกว่ามันพิเศษไหมคะ
ยังเลยถ้ามีแล้วเดี๋ยวจะ
เออ
บอกเลยเดี๋ยวจะเดินมาบอกเปิดตัวเฮ้ยผมเป็นคนไม่ปิดอยู่แล้ว
เปิดตัวไปเลยเนาะ เออ
เอาจริงๆนะผมเป็นคนไม่ปิดอยู่แล้วอย่างล่าสุดที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ปิดนะ
เออ
ผมก็ไปเดินห้างไปเดินคนก็ยังเจอผมยังมีบางคนแอบถ่ายรูปให้อีนี้ยังมีเลย
เออ
ว่า ไปเดินกับผู้หญิงที่ไหน
เออ
และอีนี้ก็คือมาถามเหมือนอีนี้เป็นเมีย
เออ
มาถามว่าแล้วมึงเป็นอะไร
เออ
กูไปเดินไม่ได้เลยไงมึงเป็นเจ้าของห้างหรือไง เก็ตไหมคือผมไม่ได้ปิดก็คือถ้ามีอ่ะเดี๋ยวก็เห็นเองแต่แค่เรา
เออ
ไม่ได้อยากพูด
เออ
เพราะว่ารู้สึกว่าพอพูดแล้วมันมีผลกระทบเยอะ
อืม
คือในวันรักกันคนก็มีความสุขกับเราไง
อืม
ถูกป่ะแต่พอเลิกกันก็จะมีคำถามอีก100คำถาม
อืม
เหมือน100ไมค์วันนี้ว่า
เออ
พี่เลิกทำไม
เอ
เขาไม่ดีตรงไหน
มีมือที่สามหรือเปล่า
แล้วพอดีเราบางทีเราพูดไปอ่ะบางทีเราพูดในมุมของเราใช่ไหม
เออ
เขาไม่มีโอกาสพูดในมุมของเขาฉะนั้นเราต้องให้เกียรติเขาด้วย
เออ เออ
ก็เลยจะรู้สึกว่าในทุกความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาอันนี้พูดถึงพี่ๆศิลปินดาราทุกคนนะ
ค่ะ
ผมว่าในทุกความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันมีความสวยงามอยู่
อืม
ในนั้นคือมันมีช่วงเวลาที่ดีถูกป่ะแต่ว่าพอเวลาเลิกอ่ะมันจะถูกโยนคำถาม negative เข้ามาเยอะ จนบางทีเราลืมว่าเอ้ยมันมี moment ดีๆต่อกันซึ่งก็เลยรู้สึกว่า ก็ไม่พูดดีกว่าแต่ถ้าวันหนึ่งถ้ารู้แล้วจำเป็นต้องพูดก็แค่พูด
อืม
มันไม่ดี มันคือมันมีแฟนอะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
เออ
มันบ่ได้แบบ ไปแบบกระจุกกระจิก
เออ
หรือแบบไปโกงเขา
เออ
อ้าวพูดเลยพูดได้ไหม
นะเข้าไปแล้วนะ
ไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวไม่ได้อะไร
เอาไม่เกี่ยวนะโอเค
คือไม่เกี่ยวไงถูกไหม
เปิดเอง
มันพอมันเป็นเรื่องราวดีๆ
เออ
มันก็เราก็ต้องพูดเรื่องดีๆเราก็ต้องพูดแบบ คืออย่างเงี้ยเราสัมภาษณ์กันอย่างเงี้ยก็เรารู้สึกว่าอยากให้มันมีแต่พลังงานบวกอะ
เออ
ถูกป่ะมันก็จะ happy เวลาที่เราได้เจอกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาทุกครั้งที่เราได้เจอกันกับพี่นักข่าวหรือว่า
อืม
ศิลปินดาราที่เขามีความ positive อะ มันสัมภาษณ์แล้วมันก็สนุก
อืม
มันไม่ต้องมานั่งเกรงกันไงบางเรื่องพูดได้ก็พูดพูดไม่ได้ก็แค่ไว้ใจกันแค่นั้นเอง
ก็บอกกัน โอเคขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณครับ